สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นล่างประจำงวดวันที่ 17 มกราคม 2569 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะคลิปนี้เดี๋ยวอาจารย์จะตัดมาตั้งแต่งวดที่ 16 เลยนะคะตอนแรกก็จะเอาตั้งแต่งวดแรกเนาะแล้วก็เลยลบออกไปแล้วกัน เอา 16 ไปเลยเนาะเป็นระยะยาวนะคะ1 ถึง 16 เข้าทุกงวด เล่มนะคะ M9 อาจารย์คัดลอกมาให้นะนี่ค่ะตรงนี้เลย M9 นะเล่มเด่นล่าง M9 คัดลอกมาให้นะตัวสูตรค่อนข้างยากอยู่นะคะคำนวณมาแล้วมันจะมีทั้งหมด4ตัวเนี้ยเดินดีลองเอาไปเทียบกับสูตรเลขติดล่างก็ได้นะตัวไหนจะเดินส่วนใหญ่ตัวชนมันจะมาแล้วลักษณะแบบนี้ถ้าเป็นอาจารย์ย้ายจากงวดแรกงวดที่1นะไปเป็นงวดที่16เลยจะเป็น6923ออก06นะมาที่เลข6ต่อไปงวดที่2เบิ้ลขึ้นหน่อยงวดที่17เลย7บวก3เป็น11 1บวก3เป็น4บวก1เป็น5ออก87แบบนี้ไปเลยดูพอเป็นสังเขปนะดูว่ามันเดินดีเดินแบบไหนอะไรยังไงนะคะต่อไปงวดที่18 9256ออก20นี่แหละ20งวดที่19 0367ออก06 2ตัวเลย06งวดแรก06ที่เข้า2ตัวต่อไปนะ6923ออก91 1ตัวเนาะอันนี้มาตรงจิกเลยนะจิก9เข้านะต่อไป9256ออก26นี่ก็2ตัวนะ26 แต่นี้มันไม่มีปิดบนนะ อันนี้ไม่มาตัวเลข2นะ ก็ มาอิสระแล้วกันงวดที่22แต่ได้จะใจดีตั้งแต่งวดที่แรกเลยเนาะ เอาแค่นี้พอเห็นเป็นทางเลขนะ7034ออก50ตัวนี้ ต่อไป0367ออก63 สองตัวเนาะ ต่อไป1478ออก3131นะเลข1 5812ออก58สองตัวนี้ มาไม่มามาไม่มาเนาะ คือมา2 1ตัว2ตัว1ตัว2ตัวอย่างนี้เลยสลับมาเลยเนาะ ต่อมา77เนาะเลข7ตัวนี้มาตัวเดียวแต่ว่ามันเป็นเบิ้ล ถือว่าเข้า1ตัว อันนี้ก็เข้า1ตัวไม่เข้า2ตัวแล้ว6923ออก61ติด1ตัว ต่อไปนะคะ2589ออก87 1ตัว8จะไปงวดที่29 6923ออก37 1ตัว ส่วนใหญ่มา1ตัวเนาะ30 5812 1ตัวแต่แค่เบิ้ล ต่อไปงวดที่31 6923 6923ออก52 1ตัว ต่อมาเนาะ8145 8145ออก16 16ต่อไป งวดที่เราจะใช้เป็นงวดที่33ถือว่าเดินดีระยะยาวนะ33งวดนะ ดูซิว่างวดนี้ใครชอบเลขอะไรนะ6 3เป็น18 8บวก1เป็น9เอาไม่มีเนาะ ต่อมา1กับ6เป็น7อ่ะตัวนี้เนาะมายากเลข7เนี่ยตัวนี้นะคะ ต่อมาก็ จะมีดับระยะยาวที่งวดที่แล้วเป็นเลข3งวดนี้เป็นเลข9นะมันจะมีตัวโนอยู่เนาะ เดี๋ยวลองเขียนให้แล้วกัน number no ก็จะมีตัวแรกก็คือ เลข7ตามมาด้วย เลข9แล้วก็ เลข9อีกตัวหนึ่ง2สูตรแล้วก็อีกตัวหนึ่งเลข2นี่ค่ะ9นี้ได้ถึง2สูตรเลย อีกสูตรหนึ่งเป็นเลข3นะแล้วมันเอาอยู่นะงวดนี้เลข9เพราะฉะนั้นเลข9ของจระเข้ฟาดหางต้องเอาอยู่นะงวดนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งระยะยาวเลข2มีทั้งหมดตัว4สูตรนะมาชนตัวหนึ่งก็คือเลข9งวดที่แล้วเนาะถ้าเราทำได้6เนาะ6น่ะมันไม่ชนกับสูตรนี้ เราก็มาจับเป็น6 8 6 8 8 6 6 1 1 6 6 4 4 6 6 5 5 6ได้เลยแล้วก็เอาแต้มวัด อาจารย์ลองเขียนซิมันจะได้กี่ตัว จะได้4ชุดใช่ไหม6มันอยู่หลัก1อยู่แล้วหลักหน่วยอยู่แล้วเนี่ยเราก็ต้อง8 6 1 6 4 6แล้วก็5 6วันนี้มันเป็นเลข8เนาะอยู่ตรงนี้แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือเลข0เพราะฉะนั้นก็มี1 0 4 0ที่เราจะจับได้นะถ้ายกเว้นกรณีเลข8มาอยู่ตรงนี้แล้วต้องไปจับกับแต้มไปเลยเนาะ ตามนี้นะก็จะเป็นตัวนี้ แต้ม4ไม่มีเนาะ แต้ม7อ่ะมีนะตัวนี้แต้ม7แต้ม7เนี่ยแล้วก็แต้ม0ไม่มีนะ แต้ม1ก็ไม่มีเนี่ยเหลือตัวเดียวเลยนะคะท่านผู้ชมถ้าเป็นเลข6งวดที่แล้วที่ชนตัวเดียวงวดนี้มันเป็นเลข8มันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วเราก็ต้องเอาไปจับกับแต้มถ้าใครชอบ8เนาะ จับกับแต้ม ก็จะได้ทั้งหมด4ตัวเลยล่ะแต่ถ้ากรณีเอาเลข0นะ เลข0ก็สวยนะเลข0ก็ไม่มีอยู่ในนี้ก็จะจับเป็น1 0 4 0 7 0แล้วก็8 0แต้ม8ไม่มี แต้ม7ไม่มี มี2ตัวนี้10กับ40เหลือ2ตัวเหลือ2ชุดถ้าเอา0กรณีถ้าเป็นเลข8เดี๋ยวไปจับกับครบ3ครบ2ตัวล่างชุด ระยะยาวดีกว่าเนาะอาจารย์ติดค้างไว้แล้วกันนะ ถ้าใครชอบแนวทางของเลข8เฉพาะสูตรนี้เด่นล่างนะคะ33งวด รวดนี่อาจารย์จะชอบ2ตัวนี้นะก็คือเลข8กับเลข4จะ8อะไร4อะไรก็ว่าไปเอาไปจับกับแต้มก็ได้นะคะท่านผู้ชม เอาไปจับกับแต้มเลยก็ได้นะตัวเนี้ย8กับ4มันก็จะได้อย่างละ4ตัว อันนี้ก็ได้4ตัวนี้ก็ได้4ตัวเป็น8ตัว8คูณ2ก็เป็น16ชุดนะเพราะว่ามันจะต้องกลับตัวใช่ไหม16ชุด นี่ ลองดู ใช้วิธีไหน เดี๋ยวถึงโค้งสุดท้ายก็คิดออกเนาะตอนนี้กำลังเรียนอยู่เก็บข้อมูลอยู่นะ กรณีเนี่ยถ้าเป็นที่เราทำมาคร่าวๆนะที่เราเรียนมาถ้าเป็นเลข4มันจะมี0440หรือว่า มีอีกชุดหนึ่งก็คือ46แต้ม0เนาะ46นะ แต่ถ้าเป็น46มันจะไม่อยู่ในครบล่างใช่ไหมครบล่างมันจะไม่ได้แต่ว่าถ้าครบล่างหลุดมันก็มาได้นะ46นะเดี๋ยวค่อยไปสรุปอีกทีในโค้งสุดท้ายแล้วกันว่าอาจารย์จะเลือกตัวไหนให้แต่นี่คร่าวๆที่เราทำมามันจะมีชุดนี้แหละ40กลับตัวก็เป็น04แล้วก็หลักหน่วยที่เป็นเลข8ก็จะมี28ซึ่งติดตัว number no นี่นะ ตัวนี้มันก็เคยหลุดนะแล้วก็38แล้วก็68 68เป็นแต้ม4ได้อยู่นะ38ก็เป็น11นะแต้ม1ได้อยู่แล้วก็28แต้ม0ได้เนาะอันนี้ก็ได้นะแต้ม0แล้วมันจะมีอีกชุดหนึ่งถ้าแต้ม9ก็เป็น18เนาะ18แต้ม9เนี่ยมันจะได้4ชุดนี้ถ้าใครชอบเลข8นะ แต้ม9เนี่ย4ชุดนี้เลย เดี๋ยวไปดูว่าตัวไหนอยู่ในครบสองตัวล่างที่เป็นติดเลข8นะ บางสูตรมันไม่มีนะบางสูตรมันมี เดี๋ยวเราไปเลือกเอาว่า28 18 38หรือ68ชุดไหนจะสวยแต่ถ้าไม่อยากเลือกก็เอาใช้หมดนี่เลยเราใช้มาจาก วิธีการจับจาก8มาใช่ไหมตัวนี้ตัวเด่นเลข8แล้วก็มาจับกับแต้มเลย28นะแต้ม0แต้ม9แต้ม1แล้วก็แต้ม4แต้มจะมีอยู่4ชุดนี้ หรือว่าใครจะชอบ0440จากครบล่างที่เราคำนวณมาได้แล้วมันได้แต้มอยู่ชุดเดียวก็คือชุดนี้ อันนี้คือแต้ม4นะโอเค ตามนี้เลย ลดหน้าจอ อันนี้จะเป็นสูตรจากเล่มอะไรไม่ทราบเนี่ยอาจารย์เดี๋ยวเขียนไว้ S7 เนาะ มี57นะแล้วก็ออกมา52 6กับ8ออก16แล้วงวดเนี้ย0กับ2เห็นไหม0กับ2ถ้า2ตัวนี้เอาอยู่ก็เหลือเลข0แต่ถ้าเอาไม่อยู่ก็เนี่ยแหละ ทั้ง2ทั้ง28นี่นะหรือว่า4004 28ถ้าเป็น24แต้ม6มันไม่ได้นะ เราต้องคำนึงถึงตรงนี้ด้วยเนาะ นี่อาจารย์วางให้ด้วยเลข6นะ มันจะเหลือชุดเดียวที่ได้แต้ม ถ้าวางด้วยเลข0นะ มันจะได้ทั้งหมดเหลือ2ชุดนี่1 1 0กับ4 0แต่10จะไม่มีในตัวชนของครบ2ตัวล่างชุดที่เราใช้ตามของงวดที่แล้วอยู่นะ งวดที่แล้วที่มันเข้า16นะ เหลือ4ตัวเองเนาะ2สูตรชนกันเหลือ4ตัว เดี๋ยวอาจารย์เรียนแล้วเก็บข้อมูลไปก่อน เดี๋ยวใกล้ๆวัน2-3 วันแล้วค่อยมา สรุปกันเนาะอีกทีหนึ่ง จะตามที่สูตรไหนถึงจะเข้าวินนะคะท่านผู้ชมตามนี้แหละ อาจารย์ก็ค่อยๆเรียบเรียงให้เหมือนเรียบเรียงเสียงประสานอยู่นะตอนนี้นะ จะยืนตัวไหนแน่ ถ้ายืนนะมันก็ง่ายแหละเนาะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน อาจารย์กำลังคิดหาหนทางอยู่นะคะ เพราะงวดที่2เนี่ยครบของอันนี้มันก็เข้านะเห็นไหมมันมีอยู่แค่4ตัว2 มกราใช่ไหมกลับตัวด้วย เนี่ยเราไปเน้น36มากกว่า16ด้วยซ้ำไปนะ เพราะว่าเลขวิ่งมันเลข3มันหลุดไปนะงวดนี้อาจจะกลับมาเข้าก็ได้ อาจจะกลับมาเดินต่อก็ได้เนาะ เลขวิ่งตัวเดียวอาจารย์สอนไปแล้วนะ งวดนี้ก็น่าจะได้เป็นเลข0นะเนาะ ตามนี้แหละ เพราะว่ามันเอาหลักร้อยคูณ เท่าไหร่เลย3 7 21 1กับ9ก็เป็น10อ่ะได้0แต่งวดที่แล้วหลุดไปนะงวดนี้มันจะกลับมาเข้าต่อไหม เขาเรียกว่าเลขฮอตฮิตซะด้วยสิคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ